สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาแบ่งปันในส่วนของแผนการตลาดนะครับในส่วนที่หนึ่งหรือว่าข้อที่หนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เป็น ผู้บริโภคนะครับ หรือเพื่อนสมาชิก ที่ยังแนะนำคนไม่ได้นะครับหรือไม่แนะนำคน ก็มีรายได้ เพียงแต่ว่าซื้อสินค้าใช้แล้วเนี่ยท่านจะได้ประโยชน์อะไรจาก Common ครับเดี๋ยวตามมาดูกันครับ สำหรับในส่วนนี้นะครับเรียกว่าเป็นในส่วนของ Consumer Reward Platform นะครับตัวนี้ก็คือในส่วนสำหรับผู้บริโภคนะครับ อ่าก็คือทั้งผู้บริโภคและก็เพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับ แต่ท่านเข้ามาแล้วเนี่ยช่วงแรกก็คือยังแนะนำใครไม่ได้นะครับคือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ หลายๆบริษัทหลายๆที่นะครับอาจจะไม่มีข้อนี้อยากให้ท่านฟังดูให้จบนะครับ ก็คือ การเริ่มต้นที่นี่เขาเรียกว่าเป็น ทำความเข้าใจเรื่องของคำว่า reward point ก่อนนะครับ reward point ก็คือเป็นตัวย่อก็คือ อาร์ พี ตัวนี้ก็คือ ตรงคำว่า อาร์ พี หรือว่า reward point นี่มาจากไหนนะครับก็จะมาจากในส่วนของหนึ่ง เราซื้อสินค้าใช้เองนะซื้อกินซื้อใช้ หรือถ้าเราไปแนะนำคนไปบอกต่อเรามีโบนัสมีรายได้นะครับหรือเกิดจากรายได้จากผังองค์กรเนาะหรือเราไปซื้อสินค้าพวกโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับหรือไปร่วมกิจกรรมของบริษัทนะครับเราก็จะได้ในส่วนของ อาร์ พี มานะ อาร์ พี หรือว่า Reward Point ทีนี้ Reward Point นี่อยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้ถ้าท่านเป็นสมาชิกแล้วท่านเข้ามาจะอยู่ตรงนี้เนาะเข้าไปในระบบนะครับก็จะเห็นตรงนี้มีอยู่ สามสี่ ช่องนี่แหละครับจะ อธิบายให้ท่านฟังว่า สามสี่ ช่องนี้สำคัญอย่างไรบ้างนะครับ มาดูในส่วน ถ้าหากว่าวันนี้ท่านเข้ามาเริ่มต้นนะครับท่านซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้เพื่อทดสอบทดลองในส่วนของผลิตภัณฑ์ นะครับเพราะตอนนี้สินค้าก็หลายรายการนะครับกว่า ห้าสิบหกสิบ รายการแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อท่านซื้อสินค้านี่ระบบจะแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งเขาเรียกว่าได้จาก พี วี นะ จัดเป็น พี วี พี วี นี้เพื่อไปสะสม สะสมเพื่ออะไรครับเพื่อขึ้นตำแหน่ง ที่นี่มีตำแหน่งคือสี่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งนี้ก็คือเพื่อที่จะรับโบนัสในคราวต่อไปเนาะเมื่อที่ตำแหน่งแล้วท่านก็จะได้มีโบนัส เพิ่มขึ้นนะครับ และในส่วนนี้ที่ผมจะอธิบายก็คือ เรียกว่า จาก อาร์ พี อาร์ พี คิดจากไหนครับคิดจากยอดเงินครับที่เราเข้าไปซื้อสินค้านะครับโดยที่ระบบเนี่ยยี่สิบบาทเท่ากับ สาม อาร์ พี นะครับ แล้วเอาไปสะสมรวมกันเพื่อรับโบนัสรายวันนะครับจะรับทุกวันเนาะ คำนวณจากไหนครับ โบนัสข้อนี้จะคำนวณจากยอดขายสินค้าของบริษัททั้งหมดนะยอดขายทั้งหมดของทุกวัน แล้วเอามาคำนวณจ่ายให้กับผู้ที่มี อาร์ พี นะครับ ดูนะครับว่าการคำนวณก็คือทางบริษัทก็จะหักจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของแต่ละวันนะอ่าอย่างตัวอย่างเนี้ยถ้าสมมติว่าวันนี้มียอดขาย หนึ่งล้านบาทนะครับ ระบบก็จะคูณมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทเอามาทำยังไงครับ ก็จะเอามาเป็นตัวตั้งในการที่จะคำนวณ อาร์ พี ให้ โดยคำนวณจากไหนครับ คำนวณจากผู้ที่มี อาร์ พี เท่าไหร่อ่าถ้าว่าเรามี อาร์ พี วันนี้นะสะสมแล้วอ่าเราสะสมมาเรื่อยๆ หนึ่งแสน อาร์ พี ระบบก็จะคำนวณไม่ใช่แค่เรานะครับ ก็จะคำนวณจากคนอื่นด้วย คนอื่นอาจจะมีอ่าสิบ ยี่สิบ ร้อย สองร้อย สามร้อย พัน หมื่นอ่าเหมือนกัน ทีนี้จากสัดส่วนการคำนวณแล้วเนี่ย ระบบคำนวณแล้วว่าเราจะได้โบนัสหรือว่าส่วนต่างเนี่ยในการคำนวณเนี่ยเราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากคำนวณแล้วเนาะเพราะเรามียอด หนึ่งแสน รวมแล้วคนอื่นอาจจะได้อ่า สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็จ่ายตามนั้น ทีนี้การคำนวณตรงนี้นะครับ ถ้าเราเป็นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากรอบนั้นอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบก็จะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาคูณที่ หนึ่งหมื่น บาทของรอบวันนั้นนะครับ แสดงว่าเราก็จะได้รับเท่ากับ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทก็จะแสดงอย่างนี้นะ ในระบบก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้าท่านมี หนึ่งแสน ตรง Reward Point ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่ารอบนี้ท่านได้ ห้าพัน บาท ก็จะวิ่งเข้าไปที่ e-bonus ของเรา เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เงื่อนไขข้อนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เพียงแต่ว่าท่านซื้อสินค้าซื้อกินซื้อใช้ ไม่ต้องทำคุณสอบใดๆนะครับ ซื้อกินซื้อใช้อย่างเดียวนะ ไม่ต้องรักษาสิทธิ์ ไม่ต้องรักษายอดใดๆนะครับ เพียงแต่ว่าหากท่านมียอด Reward Point ตรงนี้นะครับ ท่านก็จะได้สิทธิ์ในส่วนแบ่งของทุกวันเลยนะครับ มาดูในส่วนของสรุปในข้อนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือหน้าตาในระบบนะครับ หน้าตาในระบบนะครับ ว่าในระบบของ Common ในการแบ่งหรือว่า Reward Point นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกัน ก็คือตรงนี้นะยอดตรง Reward Point นี่หรือว่า อาร์ พี ใครมียอด Reward Point เท่าไหร่นะของแต่ละวันนะครับ ถ้าหากว่าบริษัทมียอดขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เขาจะคำนวณโบนัสให้กับเราทุกวัน โบนัสนี้จะวิ่งไปไหนครับ จะวิ่งเข้ามาที่ e-bonus นะครับ กระเป๋า e-bonus เนี่ยทุกวันเลยอ่ามาให้เรานะครับ ท่านมีเท่าไหร่ ท่านไปดูนะครับ เพื่อนสมาชิกอ่าท่านมีเท่าไหร่ท่านเข้าไปดูนะครับ แล้วก็เข้าไปดูว่าจากประวัตินะครับ จะมีทุกวันเลยนะ ถ้าท่านมีตรงนี้นะเข้าไปดูนะครับ ทีนี้ หากว่าท่านมี รายได้ตรงนี้นะครับ ตรงโบนัส e โบนัสเนี่ย ท่านสามารถที่จะได้รับรายได้ โอนเข้าบัญชีธนาคารเราก็ได้นะ ในกรณีเราโอนเข้าบัญชีธนาคารนี่ก็คือ จะมีค่าธรรมเนียม แต่ระบบจะมีการโอนเข้าบัญชีอัตโนมัติทุกสัปดาห์นะครับ โดยจะหักโอนเข้าบัญชีให้กับท่านนะครับ ทุกสัปดาห์เลยขั้นต่ำก็คือถ้ามี หนึ่งร้อย บาทนะครับ ขึ้นไปเนี่ย ระบบก็จะทำการจัดการโอนเข้าบัญชีให้เราเลยนะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้เขาโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ให้ท่านโอนมาที่ ตรงกระเป๋า e-credit ครับ ตรงนี้ท่านจะไม่มีเสียค่า ธรรมเนียมใดๆ ได้เต็มนะครับ ท่านมีเท่าไหร่ท่านโอนมา เท่านั้นได้เลย แต่ในข้อนี้นะครับ ท่านจะไม่สามารถโอนกลับมาที่ e-bonus ได้นะ ท่านต้องเอาไปซื้อสินค้า อ่า ต้องเอาไปซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าท่านซื้อสินค้าแล้วท่านก็ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นนะ ได้ยังไงครับ ก็คือท่านก็จะได้ยอด อาร์ พี เพิ่มขึ้นไงครับ ท่านก็ได้ อาร์ พี เพิ่มขึ้น ยอดสะสมก็จะเพิ่มขึ้น ลูปนี้ก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับ ถ้าหากว่าท่านยังแนะนำใครไม่ได้นะครับ แนะนำคนไม่ได้ แต่ท่านซื้อกินซื้อใช้ ท่านก็จะมีรายได้กลับคืนในรูปแบบนี้นะครับ วันนี้เป็นโอกาสของทุกท่านนะครับ ถ้าท่านสนใจ อ่า อย่าลืมนะครับ ให้ท่านติดต่อนะครับ คนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้กับท่านนะครับ ติดต่อเลยได้เลยนะ เดี๋ยวก็ติดต่อรับลิงก์เพื่อสมัครเป็นสมาชิกกับ Common สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ